เขาบอกว่าหลายคนถามว่าทำไมต้องกินตัวนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยในเรื่องของ ความมั่นใจก่อนดีกว่าว่ากว่าที่เราจะได้พรีเซนเตอร์มาคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เรา fight กันอยู่ 6 เดือน แล้วก็ทดลองกินสินค้าเนี่ย2 เดือนแรก แล้วก็ ปรับสูตรเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างจนพัฒนามันมาเป็นซองเนี่ย บางคนถามว่าเอ้ยแล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้าง อันนี้คือไม่ต้องเชื่อครับ แค่สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเลยคือ เอาลองเข้าปากให้ได้ วันนี้ทำไมเราถึงขายตัวนี้ตัวนี้เด่นยังไงรู้ป่ะคือคอลลาเจนเนี่ยบางตัวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือมันกินยาก มันไม่เข้าปาก แต่อย่างตัวเนี้ยเขามั่นใจว่าส่งให้ใครอ่ะใครก็กินได้
อืม
สมมติว่ามี10ซองเกิดสมมติแค่สมมตินะ สมมติ10ซองเกิดผล แต่ถ้าเกิดเจอซองแรกเราไม่อยากกินซองสองนะต่อให้สินค้าดีแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่เกิดผลถูกป่ะแต่อย่างตัวเนี้ยคุณกินไปโอ้โหคุณเหมือนกินน้ำผลไม้คุณเหมือนแบบรสชาติที่มันได้อ่ะเพราะว่าตัวเนี้ย
อืม ใช่
ต่อให้มัน ไม่ได้ดีเท่าใครแต่ว่าถ้ามันถึงระยะของมันอ่ะยังไงมันดีแน่นอนเพราะว่าส่วนผสมที่เราคัดมาเนี้ยมันเป็นส่วนผสมสำคัญของคอลลาเจนอยู่แล้ว
อืม
งั้นฝากไว้นะครับ Colly-J คอลลาเจนนะครับ
เรื่องผิวใสเจี๊ยบไว้ใจ Colly-J คอลลาเจนค่ะ Line ID และ1 1